สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเต่างอย รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 6 กรกฎาคม 2564 กศน.อำเภอเต่างอย จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ณ หอประชุมพญาเต่างอย วันที่ 12 กรกฎาคม 2564 กศน.อำเภอเต่างอย จัดโครงการพัฒนาจิตเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ณ ศาลาวัดบ้านนาตาล หมู่ 3 ตำบลนาตาล วันที่ 15 กรกฎาคม 2564 กศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ เรื่องถังหมักรักโลก และด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม เรื่องเคลื่อนกำเนิดไฟฟ้าพลังงานสะอาด โดยใช้ระบบออนไลน์ Google Meet ณ กศน.อำเภอเต่างอย รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมอื่น ๆ ที่เข้าร่วมกับภาคีเครือข่าย วันที่ 2 กรกฎาคม 2564 นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมประจำเดือน หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ณ หอประชุมพญาเต่างอย อำเภอเต่างอย วันที่ 12 กรกฎาคม 2564 เวลา 13:00 น.นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วย นายวีระศักดิ์ สัพโส หัวหน้าครูกศน.ตำบลบึงทวาย และนางสาวธัญนันท์กองเพชรทวียศ ครูกศน.ตำบลบึงทวาย เข้าร่วมต้อนรับคณะกรรมการประกวดหมู่บ้านรอบศูนย์การศึกษาพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการ 9 ต่อ 10 ปฏิบัติบูชาสืบสาน รักษาต่อยอด เพื่อพัฒนาชุมชนระดับจังหวัดในด้านเศรษฐกิจ ณ บ้านนาเลา ตำบลบึงทวาย วันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วย นางสาวพจนาเหล่าหาโคตรครูอาสาสมัครกศน.และนางสุภาวดีใยวังนาถหัวหน้าครูกศน.ตำบลนาตาล และนายวิทูลเผาโพ เข้าร่วมต้อนรับคณะกรรมการประกวดหมู่บ้านรอบศูนย์การศึกษาพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการ 9 ต่อ 10 ปฏิบัติบูชาสืบสานรักษาต่อยอด เพื่อพัฒนาชุมชนระดับจังหวัดในด้านสิ่งแวดล้อม ณ บ้านนาอ่าง ตำบลนาตาล วันที่ 18 กรกฎาคม 2564 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จย่า ณ บริเวณผาพญาเต่างอย บ้านห้วยหวด หมู่ 4 ตำบลจันเพ็ญ ระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 21 กรกฎาคม 2564 นางสาวสุภาวดี ใยวังนาถ หัวหน้าครูกศน.ตำบลนาตาล เข้าร่วมอบรมโครงการเดอะมาร์เกอร์ อาสาสมัครกิจการพลเรือน การสร้างเครือข่าย การมีส่วนร่วม เพื่อความมั่นคงประจำปีพุทธศักราช 2564 ผ่านระบบออนไลน์ ณ ห้องประชุมอำเภอเต่างอย วันที่ 22 กรกฎาคม 2564 นางสาวสุภาวดี ใยวังนาถ หัวหน้าครูกศน.ตำบลนาตาล พร้อมด้วยนายวิทูล เภาโพ ครูกศน.ตำบลนาตาล เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานระดับตำบล เตรียมความพร้อมด้าน ICT ข้อมูลสารสนเทศ ณ ห้องประชุมสภาอบต.นาตาล ตำบลนาตาล รายงานผลการดำเนินงานด้านบุคลากร ในทุกเช้าวันจันทร์ บุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าแถวเคารพธงชาติ บริเวณหน้าเสาธงอาคารกศน.อำเภอเต่างอย วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นางสาวกิติยา โพนสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 6 ประจำเดือนมิถุนายน 2564 ณ ห้องประชุมโฆสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 กศน.อำเภอเต่างอย จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแบบวัดผลสัมฤทธิ์สำหรับครูกศน.ณ กศน.อำเภอเต่างอย วันที่ 7 กรกฎาคม 2564 กศน.อำเภอเต่างอย จัดการประชุมบุคลากรประจำเดือนมิถุนายน 2564 ครั้งที่ 5 เพื่อรายงานผลการดำเนินงานของเดือนที่ผ่านมา วันที่ 14 กรกฎาคม 2564 นางสาวกิติยา โพนสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วย นางสาวเฉลิมขวัญ เนื่องภักดี ครูผู้ช่วย เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยของสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมโฆสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 19 กรกฎาคม 2564 นางสาวกิติยา โพนสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมเป็นวิทยากรในโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อจัดทำรายงานการประเมินตนเอง SAR ประจำปีงบประมาณ 2564 ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพังโคน สามารถติดตามผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอเต่างอย ได้ทาง Facebook กศน.อำเภอเต่างอย และช่องทาง YouTube พิมพ์คำว่า สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกศน.อำเภอเต่างอย ได้ทุกเดือนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ